สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่องเกษตรสั่งได้อีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาท่านผู้ชมไปดูอินทผลัมนะครับไปดูว่า เมื่อเราเด็ดลูกออกจาก จั่นอินทผลัมเนี่ยนะครับ เราจะมาดูว่าลูกที่เราทิ้งไปเนี่ยนะครับ จะเยอะแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ ครับก่อนที่เราจะไปดูว่าเมื่อเราเด็ดแล้วเนี่ยนะครับ จั่นอินทผลัมจะเหลือลูกเยอะแค่ไหน จะให้ดูนะครับต้นนี้เป็นพันธุ์ บาฮีเพาะเมล็ดนะครับ ดูอันนี้ก็คือจั่นที่ผม เด็ดลูกออกไปแล้วนะครับ เด็ดลูกไปแล้ว เนี่ยครับ มาดูจั่นที่ยังไม่เด็ดนะครับท่านผู้ชม ที่วันนี้ผมจะมาเด็ดให้ท่านผู้ชมดูว่า ลูกดกมากอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อเราเด็ดออกไปแล้วเนี่ย จะเหลือลูกเท่าไหร่แล้วก็ที่เราทิ้งไปเนี่ยเยอะแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมดู นี่นะครับ นี่หนึ่งสายนี่ ลูกจะถี่กันมากเยอะมากครับ เยอะมาก ดกมาก ครับ นี่คือ อินทผลัมเพาะเมล็ดพันธุ์บาฮีนะครับ เมล็ดของบาฮีเอามาเพาะแล้วก็ปลูก นะครับลูกดกมากครับ มาดู กันว่า เด็ดออกไปเยอะแค่ไหนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เด็ด จันนี้คือเด็ดแล้วนะครับ สำหรับต้นนี้นะจะออกลูก ปีนี้เป็นปีแรกครับท่านผู้ชม ก็หลายจันอยู่ครับ หลายจันอยู่ นะครับ โอเคครับเรามาเริ่มเด็ดลูกกันเลยครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม อันนี้คือ จันที่เราจะ เด็ดลูกออกนะครับมาดูกันว่า จะทิ้งไปเยอะแค่ไหนนะครับ ผมจะเด็ดใส่ ชามนี้นะครับท่านผู้ชมดูว่าจะเยอะแค่ไหน ครับ นี่ดู นี่ครับ เยอะมาก หนามากนะครับ มาดูว่าจันนี้ จะเหลือลูกไว้แค่ไหน ครับ ปกติแล้วนะครับท่านผู้ชม ถ้าเด็ดลูกเนี่ยแต่งลูกเนี่ยก็จะ เด็ด ลูกประมาณ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมถึงจะเด็ด ผมมองว่า อันนี้ผสมเมื่อวันที่ วันที่ สิบสามนะครับผสมวันที่สิบสามเดือน ผสมวันที่สิบสามเดือน กุมภาพันธ์นะครับ อันนี้เดือนมีนาวันที่ยี่สิบห้ามีนานะครับก็เดือนกว่าๆ ถ้าเราเด็ดลูกโตเกินไปเนี่ยนะครับมันก็จะมีผลทำให้ หนึ่งเลยก็คือ ลูกก็จะเล็กนะครับ แล้วก็สำคัญคือเด็ดยากนะครับเพราะว่า ขั้วจะเหนียวเวลาเราเด็ดเนี่ยจะทำให้ สายของจั่นฉีกได้นะครับก็คือสายเนี่ยนะครับเวลาเด็ด ขั้วของอินทผลัมจะติดกันเวลาเด็ดปุ๊บเนี่ย ทำให้ฉีกได้นะครับ แต่เด็ดด้วยการหมุนนะครับท่านผู้ชมหมุน หมุนลูกนะครับ คนบอกเสียดายครับ ทำใจยากอยู่นะครับท่านผู้ชมใครที่ปลูกอินทผลัมแรกๆเนี่ยนะครับการเด็ดลูกทิ้งเนี่ยนะครับ แต่ว่า ถ้าท่านผู้ชมที่ปลูกแล้ว เด็ดลูกแล้วนะครับหลังจากที่ผลผลิตออกท่านผู้ชมจะบอกว่า เออมันคุ้มกับการที่เราต้องมานั่งเด็ดแล้วก็จะได้เห็นว่า มันมีผลยังไงเมื่อเราเด็ดออกแล้วเนี่ยนะครับกับไม่เด็ดต่างกันยังไง เพราะว่าปีที่แล้วผมทดลองไม่เด็ดดูนะครับท่านผู้ชมลูกจะเล็กมาก เราเด็ดแบบ เว้นระยะห่างนะครับท่านผู้ชม เว้นระยะห่าง นี่นะครับท่านผู้ชม จะมีลูก ที่เป็นแฉกเราออกเลยนะครับ ก็เราก็ดูจากที่ นี่นะครับ นี่ครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลูก ก็หนึ่งสายเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหลือไว้กี่ลูกเนี่ยไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าบางสายบางช่อบางจั่นเนี่ยนะครับ จั่นเล็กจั่นใหญ่ไม่เท่ากัน สายบางอันก็ยาวบางอันก็สั้น แล้วก็ดูระยะห่างของลูกเป็นเกณฑ์นะครับ ของลูกอินทผลัมเป็นเกณฑ์ว่าเราจะให้มันมีช่องว่างสำหรับเผื่อลูกให้ เผื่อให้ลูกของอินทผลัมเนี่ยโตนะครับ ให้มีช่องว่าง นะครับ นี่นะครับหนึ่งสายที่ผมเด็ดไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ที่ทิ้งหนึ่งสายเยอะกว่าที่เหลือไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ทิ้งไปแล้ว อันนี้ก็ตัดไปเลยก็ได้ เพราะว่าอันนี้ยังไงก็ต้องร่วงนะครับ ต้องร่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สิบสอง ลูกนะครับ แต่ที่เหลือ ที่เหลือบนจันทร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลูกครับ สิบเอ็ด ลูกที่เหลือไว้ในหนึ่งสาย ก็ อันนี้มันสายไม่ยาวมากครับ มาดู สายนี้ที่ยาวกว่าลูกก็จะเยอะกว่านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ครับท่านผู้ชม อันนี้จะ สายยาวนะครับ <coughs> สายจะยาว มาดูว่าจะ เหลือไว้เยอะแค่ไหนท่านผู้ชม นี่ดูครับท่านผู้ชม หนึ่ง หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดลูกนะครับ ที่เด็ดทิ้งสิบเจ็ดลูก มาดูว่าในจันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกลูกครับท่านผู้ชม สิบหกลูกอันนี้ก็ ถือว่าเยอะครับท่านผู้ชมสิบหกลูก เยอะ สิบหกลูก นะครับ ถือว่าเด็ดทิ้งไป ครึ่งต่อครึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ หนึ่งสายอันนี้คือสายนี้จะยาวหน่อยนะครับ เก้าสองสิบแปดนี่นะครับดูสายนี้ท่านผู้ชม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหก สิบหกลูกนะครับ จานนี้ที่เด็ดเมื่อกี้นะครับ ห้า สิบลูกนะครับ เหลือไว้สิบลูก ที่ทิ้งไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้าสิบเก้าลูกนะครับ สิบเก้าลูกที่ทิ้งไป ลูกเล็กๆก็เด็ดเลยนะท่านผู้ชม ลูกเล็กๆเราก็ดูว่าจังหวะช่วงที่ ช่องว่างเนี่ยนะครับ มันจะตรงกับเลข มันจะตรงกับลูกใหญ่หรือลูกเล็ก ลูกที่ติดกันชิดกันนี้นะครับ นี่ครับ เราต้องเด็ดทิ้งไปเลย นี่ครับ นี่ครับ เอาลูกง่ามออกไปก่อนท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าช่องว่างมันจะอยู่ตรงช่วงไหน นะครับลูกปลายๆเนี่ยนะครับเด็ดเด็ดออกไปเลยครับ ทิ้งช่วงยาวๆเลยครับ ช่วงระยะห่างของลูก ครับที่มันชิดกันอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เด็ดทิ้งได้เลย ครับท่านผู้ชมนี่ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับ การ เด็ดลูก อินทผลัมนะครับแล้วก็มาดูว่าที่ทิ้งไปจะเยอะแค่ไหนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เยอะนะครับ ลูกที่ทิ้ง ครับเยอะมาก ก็จะ ลูกที่ทิ้งเนี่ยถ้าดูแล้วจะเยอะกว่าลูกที่เหลือเอาไว้ในจั่นนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า จั่น ของอินทผลัมเนี่ย จะให้ลูกดกมากแล้วก็ ไม่มีร่วงตามธรรมชาติในร่วงนี่ น้อยมากๆครับก็เลยต้องเด็ดทิ้งเยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชม จากท่านที่ จากที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับตอนแรก ก็จะเหลือลูกประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชม ก็ ลองดูสำหรับท่านที่ปลูก อินทผลัมนะครับ ถ้าเป็นแบบเพาะเมล็ดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมที่เท่าที่สังเกตเนี่ยนะครับ ลูกจะเยอะมาก แล้วก็แต่ละต้นเนี่ย จะมีเอกลักษณ์เฉพาะของ ของต้นต้นนั้นเลยนะครับ จะมีเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละต้นนะครับสำหรับอินทผลัมแบบเพาะเมล็ด เพราะฉะนั้นการปลูกแบบเพาะเมล็ดเนี่ย ส่วนมากก็จะกลายพันธุ์นะครับลักษณะ ของต้นจะเปลี่ยนไปลักษณะของ ตั้งแต่ลักษณะของต้นของจั่นของสายของจั่นแล้วก็แม้กระทั่งของลูก ลูกของอินทผลัมเองนะครับก็มีความแตกต่างกันนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเท่าที่ผมเห็นเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตในส่วนของตัวเองเนี่ยนะครับ บางต้นเนี่ย จะลักษณะ ก้านจะยาวนะครับแล้วก็สายจั่นจะยาว บางต้นเนี่ย ก้านเล็ก แล้วก็ สายจั่นจะไม่ยาวมากนะครับ แต่ที่สำคัญคือ ลูกจะดกมากนะครับ ในส่วนของอินทผลัมแบบเพาะเมล็ดลูกจะดก แต่ว่าเรื่องรสชาติเนี่ยนะครับเราต้องมาดูว่าสุดท้ายแล้ว เราจะสามารถเปลี่ยนรสชาติได้ไหมแล้วก็รสชาติจะหวานหรือว่าจะฝาดไหมนะครับติดฝาดเยอะแค่ไหนนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันมาดูกันตอนที่เรา ทานผลได้แล้วนั่นก็คือผลแก่จัดหรือว่าผลสุกแล้วนะครับถึงจะทานได้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำ คลิป ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับตามช่วงอายุ แล้วก็ตาม วิธีการจัดการนะครับที่ผมได้ทำที่สวนของตัวเองเนี่ยก็จะถ่ายทอด ผ่านคลิปนะครับ ก็ฝาก ให้ติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ที่ผมนำเสนอนะครับกดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวในคลิปหน้าจะมีอะไรนะครับจะเป็นสาระเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ